แม้ว่าประเทศไทยได้ออกพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำหนดให้วัดเป็นเขตปลอดบุหรี่
แต่มีพระสงฆ์จำนวนมากที่ติดบุหรี่ ส่งผลให้อาพาธและมรณภาพด้วยโรคต่างๆมากมาย จึงเป็นปัญหาด่วนที่ต้องเร่งแก้ไข
อัตราการสูบบุหรี่ในพระภิกษุสงฆ์เนี่ยสูงกว่าภาพรวมของคนไทยประมาณสองเท่าร้อยละนะคะของพระที่มีปัญหาเรื่องของการสูบบุหรี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของโรคเรื้อรังพบว่าห้าอันดับโรคแรกเนี่ยถุงลมปอดโป่งพองติดอันดับต้นนะคะแล้วถุงลมปอดโป่งพองเนี่ยนำไปสู่โรคอื่นได้เช่นเรื่องของการติดเชื้อในปอดนะคะเรื่องนำไปสู่เรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะนำไปสู่เรื่องของสาเหตุทำให้ต้องมรณะได้ตอนนี้โรงพยาบาลสงฆ์มีโครงการคลินิกอดบุหรี่อยู่นะคะซึ่งเราใช้เทคโนโลยีและคงจะต้องบอกว่าถ้าถามว่ามียาไหมก็มียาช่วยแต่การมียาช่วยเลิกบุหรี่ก็ต้องมาใช้กันกับพฤติกรรมการปรับพฤติกรรมนะคะตัวช่วยต่างๆเช่นไปอยู่ตรงไหนที่สูบบุหรี่เป็นประจำก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมภายภายในวัดเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพและเป็นการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนวัด
จากข้อมูลโรงพยาบาลสงฆ์พบว่าพระสงฆ์ที่อาพาธจำนวน ห้าหมื่นเก้าพัน รูป มีประวัติของพระสงฆ์ที่อาพาธจากการสูบบุหรี่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รูป เมื่อคิดเป็นประมาณร้อยละสามสิบ จากพระป่วยที่สูบบุหรี่นะคะ ซึ่งก็ส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งปอด โรคถุงลมปอดโป่งพอง วัณโรคปอด ไตวายเรื้อรัง มะเร็งตับ เบาหวาน เส้นเลือดหัวใจตีบ และเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ